ค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนมาเจอกับ ป้าเซมอีกแล้วนะคะเซมมี่ Channel นะคะ วันนี้ป้าเซมจะพาทุกคนมาอัปเดต ลูกนกค่ะเพื่อนๆนกหงส์หยกของป้าเซมและของทุกๆคนนะคะ นี่มาดู อันนี้ไม่ได้อัปเดตประมาณ3อาทิตย์แล้วเพื่อนๆนี่เขาโตแล้วทุกคนนี่ อันนี้คือลูกนะเนี่ย ทุกคนดูมันน่ารักปะล่ะ แม่เขาก็ รักลูกเขานะทนุถนอมมากเลยอะ ว่าไงคะลูก3ตัวเนี่ยคอกเนี้ย3ตัวน่ารักมากเลยอะ ชาลีอย่าเห่า โอ้ยน่ารักจังเลยสีสวยนะคะลูก แข็งแรงแข็งแรง เซมมี่พามาดูน้องๆนะคะ ชาลีอย่าเห่าไม่เอาเดี๋ยวทำคลิปไม่ได้อย่าเห่า นี่แล้วก็จะมีอีก ก็หลังจากที่เขาไม่ได้มาออกลูกให้ป้าเซมเชยชมสักพักนะ ตอนนี้ก็นี่มีอันนี้อีกทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่ไง ไหนไหนนั่นไงนั่นไงเจ๊ยกเจ๊ยกอยู่นะแม่เขาทนุถนอมอยู่ เอ็นดู อ่ะ นี่ น่ารักน่ารักชอบชอบ พามาดูลูกนกนะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศก็ฝนตก แต่ไม่เยอะนะทุกคน ไม่เยอะไม่เยอะ วันนี้ลูกชายก็ได้ลาจาก พักทหารนะทุกคนก็มาหาป้าเซม วันนี้ก็เข้าวันที่3ละพรุ่งนี้ก็กลับ โอ้ยชอบมากเลยลูกนกแข็งแรงชอบชอบไม่ได้อัปเดต3อาทิตย์นะเพื่อนๆนี่น้องน่ารักน้องน่ารักที่สุด ฝากชมคลิปแม่หนูด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สมัครสมาชิกได้นะคะนะคะนะคะ รักหนูชอบหนูด้วยนะคะโอ้เอ็นดูอะ เอ็นดูเอ็นดู เลี้ยงไว้ดูเล่นเล่นได้นะคะ เอาไปขายก็ได้นะคะ คนที่ซื้อไปเขาก็เอาไปไว้ดูเล่นนะคะเพราะว่านกพวกนี้มันเป็นนกสวยงามนะทุกคนมันปล่อยตามธรรมชาติก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าส่วนมากเขาก็ต้องเลี้ยงไว้ใน สถานที่แคบนะคะทุกคนถ้า เลี้ยงไว้ข้างนอกตามป่าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้นกหงส์หยกก็จะ การเลี้ยงก็อยู่จะประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ